กินคาวไม่กินหวานสันดานไพร่
กินหวานสันดานเป็นร้านที่เปิดมา
101 ปี
มาบเขาให้ เป็นไงเป็นไงเป็นไงเฮ้ยรู้สึกว่าสตรอเบอรี่สดดีนะ
สุดยอด
อร่อยไหมปะ
สุดยอด
อ๋อ
มันกินไม่ไหวแล้วตอนนี้
ครับผมจาก EP ที่แล้วนะฮะเราก็กินของคาวไปเรียบร้อยกินของคาวก็ต้องกินของ
ใช่ครับ หวาน เพราะว่าโบราณบอกว่ากินคาวไม่กินหวานสันดานไพร่
กินหวานสันดาน มึงเปล่า
กูกินหวานตลอดเลย
อ๋อมีร้านอะไรบ้างครับพี่ปาร์คแนะนำหน่อย
คือมึงก็โยนไปเลยอย่างนี้เลยเฉยๆเริ่มจากเคฟสมหวังแน่
ครับผมอันนี้เคฟสมหวังแต่ถ้าไม่กินจะผิดหวัง
อ่า ใช่
โหน่ากินว่ะ
อันนี้เป็นเคฟเย็นแต่เคฟจะมีสองแบบเคฟร้อนเคฟเย็นเคยกินไหมเคฟอะตอนเด็กอะเวลาเลิกเรียนอะ
ไม่เคยกินเลยว่ะครั้งแรกในชีวิตเลยเหมือน
เอาจริงๆเอา ไม่ใช่
ไม่เคย
มึงฟังก่อนสิหน้าโรงเรียนที่เมืองไทยอะมันจะมีพวกแบบร้านขายเคฟอะไรเงี้ยที่ลาวมันมีวะ
ไม่มี
ไม่มีโรงเรียนเหรอ
ไม่มีโรงเรียนไม่มีเคฟไม่มี
มึงดีสุดยอด
อร่อยเหรอ
ยัง
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ละครนะอร่อยจริงแจ๋วเลยอ่ะ
เหรอใหญ่ไปป่ะผมว่า
อุ้ยแต่ว่าถ้ากินอย่างนี้คนดูชอบเลยไหมป๊า
ใช่เปล่าทำเพื่อคนดู
เอาเลย5 4 3 2มาบพอให้ เป็นไงเป็นไงเป็นไงเฮ้ย ผมรู้สึกว่ามันสดชื่นดีนะปกติผมไม่ค่อยกินของหวานเท่าไหร่นะเนี่ยมันจะมีสตรอเบอรี่อ่ะรู้สึกว่าสตรอเบอรี่สดดีนะ
สุดยอด
อร่อยไหมป๊า เอาพูดให้คนเขาได้แบบจินตนาการตามเรา
อันนี้พูดแบบไม่อวยมันไม่หวานจนเกินไป กินคำเข้าเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกว่าหวานเกินสดชื่นแป้งเครปนี่มีความเหนียวนุ่ม
สดชื่นดีนะรู้สึกว่ามันไม่เลี่ยนด้วยนะ
ใช่แล้วมันไม่ได้หวานมันกำลังพอดีอ่ะแบบกินได้จนหมดแล้วก็โอเคอยากกินอีกแต่ก็รู้สึกว่าเราต้องกินร้านอื่นด้วย
แต่ เราใช่เรามีร้านอื่นเยอะแยะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปชิมร้านอื่นต่อดีกว่า
กินน้ำเรากินปุ๊บแล้วอ่างน้ำ
เราชิมน้ำทีละนิดทีละน้อยนะอันนี้ชื่อร้านว่า
ไม่รู้อ่ะมึงอ่านสิ
ชิงกูใช่ปะ
ชิงกุชิงกุ
อันนี้ชื่อร้านว่าชิงกูนะฮะเป็นมีทั้งกาแฟมีทั้งแบบชาเขียวเนี่ยพี่ปาร์คชอบกินเราขออนุญาตชิมนิดๆหน่อยๆอร่อย
เฮ้ยนี่มึงชอบเลยชาพีช
ผมจะเป็นคนชอบรสชาติแบบ light ๆหน่อย
แบบไม่หวานไม่แบบหอมชา
เฮ้ยอันนี้อร่อย
อัน
อันนี้อร่อย
นี้กาแฟส้ม
ไม่หวานมากแล้วสดชื่นด้วยเหมาะกับการกินตอนบ่ายๆนะ
นี่อร่อย อันนี้แบบกาแฟเข้มแล้วก็มีกลิ่นหอมส้มแทรกขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นแบบ orange เมกาโน่คิดว่าพี่แอนดูนะแกชอบถ่ายอเมริกาโน่ส้มลง
ทำไม
IG story
คือเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องบอกว่าคนขายกาแฟส้มเนี่ยเยอะมากแต่ถ้าส้มไม่ดีนี้จบเลยนะ
ใช่แบบถ้าส้มสดจะอร่อย
เอ้ยอันนี้อร่อย
อันนี้
สดชื่นดีกินแล้วรู้สึกแบบ fresh เลยอันนี้คาราเมล
caramel milk
milk
เฮ้ยนมนี้ก็อร่อยเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
ร้านนี้อยู่ที่ไหนนะฮะ
อยู่แถวพระโขนงค่ะ
อยู่แถวพระโขนง
ชาเขียวอร่อยไหมกูกินไม่ไหวแล้วตอนนี้ กูงงไปหมดแล้ว
ผมชอบอันนี้สุดเลยอะรู้สึก
มึงอะ
สดชื่น
ถัดไป
โอ้ย
ร้านต่อไปชื่อร้านเอ็กเต็งผู่กี่
เฮ้ยอันนี้อร่อย เป็นร้านที่เปิดมา
101 ปี
จริงปะ
ไม่รู้พูดอ่านข้างถูกขวดท่านไหนเอ็งเต็กผู่กี่101 ปีกาแฟโบราณสานต่อรุ่นสู่รุ่น
และร้านเขานอกจากมีกาแฟโบราณแล้วยังมีขนมปังสังขยาด้วย เฮ้ย
ต้องทำอย่างนี้
นี่ใช่เลยนี่
ใช่เลย โอ้ยนี่อร่อยจริงเชื่อกูดิน้ำอัลมอนด์ครับใช่ป่ะ
ใช่เหรอมันคือนมแอลมอนด์
มึงนี่มันดื้อรั้น
มันเป็นน้ำอัลมอนด์จีน
อืม
มีภาษาจีนด้วยนะ
เขาเขียนว่า
ไม่เขาเขียนภาษาไทย อันนี้เป็นอัลมอนด์จีนถ้าไปเยาวราชเนี่ยจะมีลุงแบบเข็นรถขายกูชอบซื้อกินประจำแล้วกูก็ชอบโฆษณาคนอื่นแต่ไม่เคยมีใครที่ชอบกับกูเลยสักคน
ก็โอเคนะ มันแบบรสชาติแบบมันเย็นๆเนี่ย
มันรสชาติเหมือนอันนี้เว้ยเชอร์รี่บนไอติมอ่ะ
เออเหมือนว่า
ใช่มันเป็นรสชาติอย่างนั้นกูคิดมานานแล้วกูชอบกินไปกินเยาวราชทุกครั้งก็กินทุกครั้ง
เหมือน
คือถ้าไม่ชอบไอ้เชอร์รี่บนอันนั้นอ่ะก็คือกินอันนี้ไม่ได้
เชอร์รี่บนไอติมเซเว่นเส้นอ่ะ
ใช่
แต่อันนี้เขาเรียกว่าแอลมอนด์เหรอ
ใช่มันเป็นอัลมอนด์จีนถ้าอันนี้
ถั่วแอลมอนด์เนี่ยนะแต่แล้วแต่คนชอบแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่กลิ่นมันแรงไป
แต่มันกินแล้วมันเย็นเย็นเย็นมันจะเป็นมีฤทธิ์เย็นแก้ร้อนในกระหายน้ำ
ต่อเลยดีกว่าเฮ้ยเราต้องกินสลับกันเพราะว่าร้านเขาเป็นคอนเซปต์แบบกินกาแฟไปด้วยกินขนมปังสังขยาไปด้วยไงอันนี้อะไรพี่อ้อม
ไม่รู้
ขนมปังไข่
French toast แบบจีน
อ๋อเหรอ
นี่นมข้นนิ้วอะทางนี้อยู่แล้ว คุณผู้ชม แล้วแบบกินแบบจ่ายิ่งศักดิ์นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาชิมขนมปังนี่อันนี้เขาเรียกว่า French toast แบบจีนนะ
อ๋อ
ไอ้ดูอ่ะ นี่โอเลี้ยง
ขณะนี้
อันนี้หอม
เวลา 5:30
แดกยังไม่หยุดเลย
แล้วเรากินกาแฟตอนนี้คิดว่าคืนนี้น่าจะไม่ได้หลับ
ไม่ อันนี้หอมนะ
เหมือนโอเลี้ยงวะ
ใช่แต่มันแบบปกติโอเลี้ยงบางที่มันก็กลิ่นไม่ได้หอมไง
คือ
กลิ่นเข้ม
แค่กลิ่นเนี่ยก็รู้เลยว่าโคตรเข้มตาค้างแน่
นี่ถ้าแบบพอเข้มขนาดไหนเดี๋ยวดูเวลากินเข้าไปปุ๊บ
ใช่เลยนี่ สมัยเด็กๆอ่ะอย่างนี้เลย ตึงมาในร้านอาหารเนี่ยตึงมาอย่างนี้เลยไม่ได้หลับไม่ได้นอน
พูดเลยว่าถ้ากินหมดขวดอ่ะก็คือกินตอนนี้ก็คือหลับอีกทีวันพฤหัสอ่ะเข้มทำไมอยากเข้มข้นถ้าชอบเข้มๆวันนี้แนะนำ
เอามาเดี๋ยวชิมหน่อย
กระดกดิ ไม่แบบกินแบบเคยดูนี้ป่ะ Pirate of the Caribbean อ่ะมันจะต้องมีเหน็บไว้ข้างหลังโอเลี้ยงอ่ะแจ็คสเปโร่กระดกโอเลี้ยง
อันนั้นเขากินเหล้า
น้ำมันเขามี ชื่อเรียกนะคะเขาเรียกว่าหน่อเขาโอเลี้ยง
หนออันนี้หน่อเขา
อืม
หน่อตัวเอง
เฮ้ยพี่ปาร์คมันมีกลิ่นอะไรวะมันมีกลิ่นแบบ
ที่มันไม่ใช่โอเลี้ยงปกติ
เออมันมีกลิ่นหอมกว่าโอเลี้ยงปกติไม่มันเป็น
กลิ่นกระวานแต่เหมือนกลิ่นคล้ายๆเหมือนลูกกระวาน
เหมือนกลิ่นกาแฟอ่ะ
มันเย็นมันมีกลิ่นแบบ
เออ
เหมือนสไปซ์นิดนึงอ่ะแต่อร่อยนะแบบปกติอ่ะกูไม่ชอบกินโอเลี้ยงเพราะมันหวานมาก
อร่อยอร่อยอร่อย คือใช่อันนี้ไม่ค่อยหวานมากนะอันนี้แบบหวานกลาง
อันนี้ ใช่ แบบอร่อยจริงอะน้ำแข็งไงเคนี่พอดีแต่ถ้ากินตอนนี้ก็คือถ้าจะหลับอีกทีพฤหัสตาเหลือกเลยเดิน นี่อันนี้หน่อยดีกว่าเป็นขนมปัง
ๆก็นี่ไงกูถึงบอกมันอร่อย
ปิ้งอบ
อืม
ปิ้งแล้วก็ไปอบต่อเพื่อให้มันกรอบอันนี้กรอบนะนี่ถ้าใช้ฟันนะกัดไม่ได้ต้องคือกินไปเลยทั้งชิ้นเพราะว่าถ้ากัดปุ๊บฟันแตกทันทีมันกรอบขนาดนั้นเลย
อืม ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหเอาลองเอาดีลอง
กูกินแล้ว
มึงอิ่มกูลอง
อือหืออาการเป็นยังไงนะอาจารย์ ขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์ นี่มึงแดกขนมปังหรือของเข้าเนี่ย เฮ้ยเรายังไม่ได้ชิมอันนี้เลยนี่นี่นี่
อร่อย อันนี้คือเขาเรียกชื่ออะไรนะ
มันเป็นชานม
อ๋อชานม
อืมถ้าใครชอบชานมแบบเข้มข้นเข้มข้นใช่เลยเนี่ย
หรอ
เออ
อุ้ยนี่กู love เลย
มึงชอบใช่ปะ
ไม่มันเหมือนกินชานมที่ไต้หวันชานมไต้หวันรสชาติประมาณนี้แล้ว
กลิ่นชามันแรงนะ
อืม
กลิ่นชามันคือแบบมันฟุ้งเลยอะ
อร่อยแต่กูชอบอันนี้กูยังชอบอันนี้ที่สุดอยู่ดี
มา test เมนูสุดท้ายร้านสุดท้ายกันดีกว่านะครับเป็นอะไรนะพี่ปาร์ค
เรียกว่ากานาเล่
อันนี้ อะไรนะ
กานาเล่
กานาเล่ที่มาที่ไปขนมนี้คืออะไรพี่ปาร์คเล่าให้ฟังหน่อยเผื่อเป็นความรู้
ทำไมมึงถึงคิดว่ากูรู้
อ่ะก็มึงเล่าให้ฟังมึงบอกว่ามึงชอบกิน
อ๋อ ใช่ใช่กูรู้ก็ได้มันเป็นขนมแบบประจำขึ้นชื่อของเนี้ยบอกโดของฝรั่งเศส
หอมว่ะ อ่า
มันเกิดจากการที่เขาใช้ไข่ขาวเยอะในการทำไวน์ฝรั่งเศสก็ทำไวน์เยอะใช่ไหมมีไร่องุ่นทำไวน์เงี้ยเขาใช้ไข่ขาวในการตกตะกอนของไวน์
อืม อืม
ไข่แดงมันเลยเหลือเยอะมากเขาก็เลยเอาไข่แดงมาทำขนมอันนี้
อืม
ก็เลยเกิดเป็นขนมกานาเล่ขึ้นมาหน้าตาเป็นอย่างนี้อันนี้ซื้อมาจากร้านอะไรครับพี่ Thanwa Entry เพราะว่ากูรู้มึงไม่รู้กูเลยต้องพูดแทรกขึ้นมาข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ไป
อืม
อันนี้ก็จะมีหลายรสชาติ
อันนี้ของผมชาเขียวแน่ๆ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
ข้างในก็จะเป็นแบบแป้งกวนๆอย่างเงี้ยอันนี้เป็นไข่แดงข้างนอกมันจะกรอบมีความแบบคาราเมลคาราเมลหน่อย
อืมนี่ โอ้โหชาเขียวแน่ๆใช่ไหม
ๆไม่รสคะน้าสีเนี้ยรู้ก็รู้
ถ้ามีหมูกรอบนี่
อืม
อร่อยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาชิมกันดูนะฮะ เฮ้ยอร่อยดีว่ะ
อืม
มันไม่หวานมากเลยนะ
อืม
อันนี้ข้างนอกมันคืออะไรอ่ะน้ำตาลนะไส้อ่ะก็คือไข่แดง
ไส้เป็นเครื่องใน
เอาดี
มันจะทำจากแป้งกับไข่แดงอะไรอย่างเงี้ยเอาน้ำตาลเคลือบข้างนอกแล้วอบให้ข้างนอกมันแบบเกิดเป็นคาราเมล
ๆ
มันก็เลยกรอบๆแต่กินรสอื่นเนี่ย
ทำยากไหม
ทำยาก
แสดงว่าแพงไหม
มีราคา
อ้อมซื้อมาเท่าไหร่
กล่องนี้500
ก็ถือว่าไม่แพงนะ
อืม
กับเวลาที่เขาต้องเสียไป
มันทำยากใช่
ใช่ใช่ใช่
นี่คือถือว่าทำสวยในกีบเกิบคมอัลมอนด์โฮจิชะขออนุญาตใช้มือ
โอ้โห มันดูคาราเมลมันดู burn ดีนะ
อืม แต่อร่อยทุกร้านเลยนะวันนี้ที่กินมา
อืมอืม
เมื่อร้านก็มันไม่เหมือนกันด้วยแหละ
ใช่ใช่ใช่
อร่อยคนละแบบคนละสไตล์
อันดับแรกเลยเครปสมหวังเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเครปที่กินง่ายแล้วก็ไส้ข้างในเขาเนี่ยเป็นแบบเหมือนผลไม้เนาะมี
นะ เป็นครีมสดกับผลไม้
สตรอเบอรี่มีแบบว่ากล้วยสดอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ากินแล้วมันสดชื่นดีแล้วเครปเขาแบบไม่หนามากด้วยก็จะรู้สึกว่าไม่แป้งเยอะร้านที่สองเนี่ยจะเป็นร้าน
อืม อ่า กินกุ
ชิงกุ
อืม
ก็เป็นน้ำหลากหลายประเภทเนาะมีทั้งกาแฟมีทั้งน้ำแบบ
อืม
refreshing นะ
อืม
พวกแบบชาพีชอย่างเงี้ยผมชอบมากผมรู้สึกว่ากินแล้วมันแบบสดชื่นดีเหมาะการกินแบบตอนบ่ายๆอะไรเงี้ยกาแฟเขาก็อร่อย
อืม
แล้วก็ ร้าน
เอ็กเต็งผู่กี่
เปิดมา
101 ปี
อื้อหือ
สานต่อรุ่นสู่รุ่น
เป๊ะมาก ก็เป็นแบบขนมแบบ
จีน
จีนๆของหวานแบบเก่าแก่เออ
เป็นเอกลักษณ์ เขาจะมีเอกลักษณ์ซึ่งอันนี้ก็เอามา adapt ให้ทันยุคทันสมัยก็จะมีขนมปังแบบกรอบๆก็คือขนมปังสังขยาที่เราคุ้นเคยเนี่ยเขาจะมีแบบ
ครับผม อ่าฮะ
original ก็จะเป็นแบบนี้เราปิ้งขนมปังปิ้งสังขยาอันนี้ก็จะเป็นสูตรที่ทางร้านเขาคิดค้นขึ้นมา
ครับ
เอาไปอบสำหรับคนที่ชอบกินกรอบๆอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆลักษณะคล้ายๆ French toast
อืม
ก็จะเป็นขนมปังชุบไข่ถ้าชอบ
อืม
ก็จะมีให้เลือกหลายแบบ
เอาจริงๆของหวานที่เรากินวันนี้แตกต่างกันเลยนะ
มันแต่ละร้านก็จะมีเสน่ห์อันนี้จะเป็นอันนี้เป็นทางโซนจีน
อ่า จีนจีนดั้งเดิม
อันนั้นเป็น คาเฟ่ญี่ปุ่น
คาเฟ่ญี่ปุ่น
อันนี้เป็นเครป
เคฟไทยๆป่ะ
อันนี้เป็นฝรั่งเศส
อ่า
ละวันนี้ไปเที่ยวรอบโลกเลยนะอินเดียก็ไปมาแล้วเมื่อกี้
สุดยอด
EP ที่แล้ว
อินเดียก็ไปมาแล้วเดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวทางทีมงานของพวกเรานะครับจะใส่รายละเอียดใน
Description
มาดูว่าคลิปต่อไปพวกเราจะไปทำอะไรนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องทำไม๊ธันด้วยนะฮะ
เรียกว่ารบกวน
รบกวน
กดให้สักนิดหนึ่ง นะครับแต่ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับผม
ครับเพราะช่วงนี้พวกเราก็
ส่วน ค่อนข้างจาง
รอผลประกอบการเข้ามาอยู่
ตอนนี้ สปอนเซอร์เตรียมรอซื้อของรายการเราประมาณ 4-5 เจ้านะ
ใช่
แต่ยังไม่ซื้อ
แต่ยังไม่
ค่อยรอ โอเคครับก็สำหรับคลิปหน้าจะทำอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้ต้องลาก่อนนะครับ
ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ